สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของเก่งพินอินกับหมอภาษาฮั่นป้านนะครับ ครับ ในเช่นเคยนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับยังอยู่กับเสียงและพยางค์นะครับ สำหรับในวันนี้นั้นทางหมอภาษาฮั่นปั้นจะนำตัวของพยัญชนะอะไรและสระอะไรนั้นมาผสมกัน เราลองมาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ จะมีพยัญชนะทั้งหมดนะครับ 3 ตัวนะครับ ได้แก่ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ ส่วนสระนั้นมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ได้แก่ อือ ยา อิน อง ครับ เรามาดูในตารางกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตัวของพยัญชนะนะครับ ครับ อ่านตามพร้อมกันนะครับ จือ ชื่อ ซือ จี ชี ซี ครับ เก่งมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูตัวของสระนะครับ แถบด้านบนนะครับ ยา อิน อง อือ ครับเก่งมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราลองมาผสมนะครับ ระหว่างพยัญชนะและสระนะครับให้อ่านออกเสียงเป็นหนึ่งคำนะครับ ครับเราลองมาอ่านพร้อมๆกันนะครับจือองจง ชื่อองชง ต่อไปนะครับสระเอียนะครับ จีเอียจา ชีเอียชา ซีเอียชา ครับต่อไปเป็นสระอินนะครับ จีอินจิน ชีอินชิน ซีอินซิน ครับเก่งมากเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัวสระสุดท้ายนะครับ จีอูจี ชีอูชี ซีอูซี ครับเก่งมากเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับหมั่นทบทวนอ่านนะครับให้คล่องนะครับ และฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ก็จะสามารถที่จะอ่านพินอินได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ต่อไปนะครับเราลองมาฝึกผสมด้วยเสียงวรรณยุกต์ทั้ง4นะครับ ฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ ชี ฉี ฉือ ชี่ 去哪儿挥回毁会家夹甲嫁回家。
猪、煮、煮、住。公、拱、拱、供、公寓。颠、点、点、电。花、华、华、画、电话。多、夺、躲、剁。烧、少、少、少、多少。知、直、指、是、知道。鸡、急、几、记、手机。煎、剪、剪、见、再见。ครับ ต่อไปนะครับ ลองมาประกอบเสียงเป็นคำนะครับ จะมีเสียงที่ 4 ประกอบด้วยเสียงที่ 1 เสียงที่ 4 ประกอบด้วยเสียงที่ 2 เสียงที่ 4 ประกอบเสียงที่ 3 เสียงที่ 4 ประกอบเสียงที่ 4 นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเสียงที่ 4 ประกอบด้วยเสียงสั้นเบานะครับ เสียงสั้นเบานี้จะขอใช้เป็นเลข 0 นะครับกำกับ ครับ จากนั้นเราลองมาอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ看书，看书，第一，第一，地图，地图，泰国，泰国，汽水，汽水，汉语，汉语，贵姓贵姓再见再见谢谢谢谢客气客气ครับเก่งมากเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการออกเสียงพยางค์ที่มีเสียงสระ r นะครับ เป็นเสียงส่วนประกอบนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเสียง r นะครับ r นะครับ ในที่นี้ก็คือเราจะเรียกว่าเป็น r ขวานะครับ จะเป็นสำเนียงของทางปักกิ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะออกเสียงนี้ควบนะครับ เป็นบางคำนะครับ ครับ เราลองมาอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ二二儿子儿子女儿女儿耳朵耳朵哪儿哪儿这儿这儿那儿那儿聊天儿聊天儿ครับเก่งมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ สุดท้ายจะเป็นแบบฝึกหัดการแทนคำลงในประโยคนะครับ ครับ เราลองมาฝึกพูดพร้อมๆกันเลยนะครับ你去哪儿？我去语言学院。你去哪儿？我去二楼。你去哪儿？我去医院。你去哪儿？我去学校。你去哪儿？我去洗手间。你去哪儿？我去朋友家。
你去哪儿？我去家。我回家。ครับ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะครับ 请问你家在哪儿？我家在那儿。请问医院在哪儿？医院在那儿。请问公寓在哪儿？我公寓在那儿。请问洗手间在哪儿？洗手间在那儿。请问潘妮在哪儿？潘妮在那儿。请问王老师在哪儿？王老师在那儿。จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการผสมพยัญชนะและสระนะครับ และการออกเสียงนะครับพินอินนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ถูกใจนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางหมอภาษาฮั่นปั้นนะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับจะ นำไปฝึกนะครับ การออกเสียงนะครับให้คล่องนะครับ สำหรับในวันนี้ทางหมอภาษาต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ 再见。